ไปอบรมดับเพลิงมา เข็มขัดรับน้ำหนักไม่ไหว กัดลิ้นตาย ระเบิดตัวเองตาย สั่งหัวเข็มขัดมาใหม่ สายยังดีๆอยู่ นี้สายหนังของแม็ก นะครับ ใช่ แล้วก็มีเข็มขัด แล้วเฮ้ยใน Shopee มันมีหัวเข็มขัดให้สั่งอะรู้ป่ะ ก็สี่สิบกว่าบาท โค้ดส่งฟรี เสียตังค์สี่สิบบาท นะครับ ก็ สั่งมาเลยขนาด ของผมได้มาขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ นี่ เนี่ยเขาวัดหน้ากว้างเนี่ย หนึ่งจุดห้า นิ้ว อ่า ลมดำสวยๆ ของเดิมติดตัวมาใช้มาสิบกว่าปี หักนะครับ เดี๋ยวเราใส่ของใหม่เข้าไป ตัวนี้ใส่ล็อกท้ายได้นะ กันคายอ่ะ จริงๆมันคายหลุดหลายรอบแล้วของผมอ่ะ แล้วก็ซื้อหัวใหม่มาเขาแถมด้วย แต่ไม่ต้องใช้ผมใช้ของเดิม นะครับดูสิน้อง ขันเลย หมุนตามด้วย ตัวนี้หมุนตาม ก็พยายามเอาให้ออก จะออกไหม เดี๋ยวเบรกวิดีโอแป๊บ ไปหาวิธีเอาออกก่อน <laughs> โอเค งัดออกแล้ว เมื่อกี้กะว่าจะขันเนี่ย หัวแบนขันออกเฉยๆ แล้วก็จับฝั่งนี้ แต่ว่าฝั่งนี้มันหมุนตาม แล้วมันก็เป็นหัวกลมแบบนี้ หัวจมด้วย กลมด้วยจมด้วย จับไม่ได้ เลยงัดทิ้งเลยครับ ก็งัดออก แต่ไม่รู้ว่าขันเข้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะ แล้วก็อาจจะใส่ล็อกไท ฉีกแม่งเลย นะ ก็ใส่ไปท่านี้ ประกบ กลับเหมือนเดิม